สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป่วนสนุก
คุณผู้ชมคะในช่วงฤดูฝนแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออันตรายจากฝนที่ตกหนักและตกสะสมนะคะเพราะว่าอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ น้ำป่าไหลหลากมักจะเกิดขึ้นในที่ราบต่ำหรือที่ราบลุ่มบริเวณใกล้ภูเขาต้นน้ำเกิดขึ้นจากฝนตกหนักเหนือภูเขาต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะทำให้เกิดปริมาณน้ำสะสมเป็นจำนวนมากจนพื้นดินและต้นไม้ดูดซับไม่ไหวเลยไหลบ่าลงสู่ที่ราบต่ำเบื้องล่างอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนรวมถึงประชาชนและเป็นอันตรายต่อชีวิตซึ่งวันนี้เรามีวิธีการสังเกตสัญญาณของน้ำป่าไหลหลากมาฝากคุณผู้ชมนะคะอย่างแรกคือ 1. จะต้องมีฝนตกหนักต่อเนื่องนานกว่า 6 ชั่วโมงหรือมีปริมาณฝนมากกว่า 100 มิลลิเมตรต่อวัน 2. มีเสียงน้ำดังขึ้นกว่าเดิมหรือว่าน้ำเสียงดังมากกว่าปกติ 3. สังเกตระดับปริมาณน้ำค่ะว่ามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว 4. ต้องสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ป่าบริเวณนั้นหากเกิดอันตรายพวกมันมักจะแตกตื่นและหนีออกมาจนผิดสังเกตส่วนพวกมดแมลงก็จะอพยพออกมาเป็นจำนวนมาก 5. มีเศษดินโคลนไหลลงมาตามกระแสน้ำหรือว่าบางครั้งก็อาจจะมีกิ่งไม้เศษหินดินทรายไหลมาด้วย และ 6 สังเกตสีของน้ำที่จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีขุ่นแดงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเห็นสัญญาณเหล่านี้ก็ควรตระหนักนะคะว่ามีโอกาสที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นควรเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ